สุขสันต์วันเกิดนะครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ นี่คุณมาหาใครเหรอครับ
มารับภรรยาคุณไงครับ
ฮะ แบม นี่ หมายความว่าไงอะ วันนี้วันเกิดผม คุณก็เลยทิ้งผมไปงั้นเหรอ
คุณก็เห็นแล้วนี่ จะต้องให้ฉันอธิบายอะไรอีกอ่ะ คุณฟังฉันนะ ฉันไม่อยากใช้ชีวิตที่มันดิ้นรนแบบนี้ ฉันไม่มีความสุข
แบม แล้วคุณจะทิ้งผมกับลูกไปงั้นเหรอ ทุกอย่างเนี่ยเราแก้ไขได้นะ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้นะแบม เรายังมีต้นอยู่นะ
แม่จะทิ้งผมไปแล้วเหรอครับ
ต้น แม่จะไปตามหาความสุขของแม่แล้ว แม่ขอโทษด้วยนะที่ต้องทำแบบนี้ พัด แบมฝากดูแลต้นด้วย โชคดีนะ
แบมเดี๋ยวก่อนแบม แบม แบม
แต่พ่อยังมีผมอยู่นะครับ เราไปกินเค้กกันเถอะ วันเกิดพ่อ พ่อต้องมีความสุขสิครับ
เข้าบ้านกันเถอะลูก
โอ้
ต่อไปนี้คุณก็พักอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ บ้านใหญ่แล้วก็สวยมากเลยนะคะ ฉันจะได้อยู่บ้านหลังนี้จริงๆใช่ไหม
จริงสิครับ คนสวยระดับคุณเนี่ยอยู่บ้านแบบนี้เนี่ยเหมาะสมกว่าอยู่บ้านจนๆอีกนะครับ
ฉันก็คิดแบบนั้นแหละค่ะ แล้วให้ฉันอยู่ที่เนี่ย ให้ฉันช่วยงานคุณไหม ให้ฉันทำอะไรดี ฉันทำได้หมดทุกอย่างเลยนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ผมขอแค่ คุณมาใช้ชีวิตอยู่กับผม เดี๋ยวเรื่องงานเนี่ย ผมทำเองครับ
งั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะดูแลบ้านหลังนี้ให้ดีที่สุดเลย
งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับ
ไอ้พัด ไอ้พัดเว้ย ไอ้พัด วันนี้วันเกิดเองไม่ไปฉลองที่ไหนเหรอวะ ต้น พ่อเป็นอะไรลูก
ตอนเช้าแม่ออกไปกับลุงคนนึง แล้วแม่บอกว่าจะไม่กลับมาอีกเลย
ต้นครับ มิลินรออยู่ที่บ้านนะลูก ต้นไปเล่นกับมิลินที่บ้านลุงก่อนนะ ลุงขอคุยกับพ่อก่อน
ครับ
พัด ที่ต้นมันบอก เป็นความจริงเหรอวะ
ใช่พี่ ผมมันแย่เองอะ แบมเขาอยากได้ชีวิตแบบไหน ผมให้แบมไม่ได้เองอะพี่ ผิดที่ผมเอง
เอ็งอย่าโทษตัวเองไปเลยนะเว้ย เอ็งยังมีต้นอยู่นะเว้ย ยิ่งตอนนี้ต้นมันไม่มีแม่แล้วด้วย ถ้ามันไม่มีพ่ออีกอะ เอ็งต้องลุกขึ้นสู้นะเว้ยพัด
มันผิดที่ผมเองอะพี่ ผู้หญิงคนเดียวยังรักษาไว้ไม่ได้อะ
พัด เอ็งอย่าไปคิดแบบนั้นสิวะ ทุกคนมันมีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเองนะเว้ย ไอ้แบมมันก็แค่ เห็นแก่ตัวไปหน่อยอะ ที่ยอมทิ้งลูก ไปมีความสุขเป็นของตัวเอง เอ็งอย่าไปโทษตัวเองเลยนะเว้ย ไหนๆวันนี้ ก็เป็นวันเกิดของเอ็งละ ก็ถือว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วกันนะ
ได้พี่ ผมจะพยายามครับ
เป็นไงครับที่รัก อยู่บ้านหลังนี้มีความสุขไหมครับ
มีความสุขมากเลยค่ะ ฉันก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าชีวิตที่ไม่ต้องดิ้นรนนี่มีความสุขมากแค่ไหน
มีความสุขก็ดีแล้วครับ ผมว่า จะไปทำงานที่ต่างจังหวัด อาจจะไม่ได้กลับบ้านบ่อยนะครับ คุณก็อยู่บ้านหลังนี้ไปก่อนนะ
งั้นให้ฉันไปกับคุณด้วยไหมคะ ให้ฉันไปอยู่ข้างๆคุณนะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไปเองก็ได้ อีกอย่างเวลาทำงานเนี่ย ผมไม่อยากให้มีอะไรมากวนใจนะครับ
งั้นก็ได้ค่ะ แต่ ต้องโทรหาฉันบ่อยๆนะคะ ฉันน่ะกลัวเหงาอ่ะ
ได้สิครับ
The
Fish is swimming.
โอเค เก่งมาก The girl
The girl is swimming.
โอเค The boy
Boy
is
running.
running แปลว่า the boy
เด็กผู้ชายกำลังวิ่ง
กำลังวิ่ง โอเค
พ่อเหนื่อยไหม
อ้าว ไม่เหนื่อยลูก ไปเล่นที่อื่นนะ อย่ามากวนพ่อ ไปไป จ้ำม่ำจริงๆเลยลูกเนี่ย
พ่อครับ แม่จะไม่กลับมาหาเราแล้วเหรอครับ
ต้น แม่เขาไปมีชีวิตที่ดีแล้วแหละลูก ต้นโกรธพ่อไหม ที่พ่อไม่ได้รวย ไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่ๆ แถมยังให้ต้นไปช่วยทำงานที่สวนอีก
ไม่โกรธครับ พ่อเก่งที่สุดสำหรับผม ถ้าผมโตไป ผมจะทำให้พ่อมีชีวิตที่ดี
ขอบคุณมากนะลูก ไหน อ่านได้ไหมเนี่ย นี่อ่านว่าอะไร The Rabbit อะไร
ป่านนี้พัดกับต้นจะเป็นยังไงบ้าง พัดจะโกรธแบมอยู่ไหม ต้นจะจำแม่ได้อยู่หรือเปล่า คุณไปทำอะไรมาคะเนี่ย ทำไมกินเหล้าเมาขนาดนี้อ่ะ
เฮ้ย กูก็ไปหาเงินเลี้ยงมึงไง อีหน้าเงิน
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ ที่คุณพาฉันมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ก็เพราะว่าอยากให้ฉันมีความสุขไม่ใช่หรอ
ความสุขอะไร ที่มึงเข้ามาอยู่ที่นี่ เพราะว่ามึงเห็นแก่เงินกู ถ้ากูไม่มีเงินเหมือนผัวเก่ามึงเนี่ย มึงจะมาหรือไงฮะ ที่มึงมาอยู่ที่นี่ เพราะว่ามึงไม่อยากทำนาหลังขดหลังแข็งไง มึงก็เลยเลือกกูใช่ไหมฮะ
นี่มันจะพูดเกินไปแล้วนะ
ทำไมฮะ กูพูดแค่นี้กูพูดความจริงให้มึงฟังอ่ะมึงรับไม่ได้ได้ไงวะ
แล้วถ้ามึงจะว่ากูขนาดนี้มึงจะพากูไปอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกทำไม
ที่กูพามันมาอยู่ที่นี่เพราะว่าเอามารองรับอารมณ์ตัวกูไง แค่เงินล่อนิดเดียวเนี่ย หากมึงก็ดิ้นไม่หยุดแล้ว คนอย่างมึงอะ ให้เท่าไหร่มึงก็ไม่พอหรอกเว้ย มึงคิดว่าโลกนี้มีของฟรีหรือไงวะฮะ
นี่มึงจะหยามกูเกินไปแล้วนะ
อย่ามาอะไร กูแค่พูดสัญญามึงจริงๆไง มึงรับไม่ได้เหรอ
กูจะเลิกกับมึง
เลิกดี เลิกก็ดี กูจะได้ใช้เงินคนเดียวไง ไม่ต้องเลี้ยงติงอย่างมึงไว้ในบ้าน
ต้น พัด
แม่
มาให้แม่กอดสิลูก ทำไมอ่ะ ไม่อยากกอดแม่เหรอ
ต้น นี่คุณกลับมาอีกทำไมอ่ะ คุณเลือกชีวิตของคุณแล้วนี่แบม คุณจะกลับมาเยี่ยม หรือว่ากลับมาย่ำยีพวกเรากันแน่
ต้น พัด แบมขอโทษนะ ที่ทิ้งพัดกับต้นไปอ่ะ ตอนนี้แบมรู้แล้วนะ ว่าชีวิตที่มีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขมันเป็นยังไง แบมคิดว่าเขาจะรักแบมจริง แต่แบมแค่ตาบอดไปเอง พัด เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่ได้หรอกแบม ผมจะไม่ยอมให้คุณกลับมาทำร้ายผม และก็ลูกอีกเป็นครั้งที่สองหรอกนะ
แต่ต้นต้องการแม่นะต้นจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีแม่ล่ะพัด
ผมอยู่กับพ่อสบายดีแล้วครับ
ต้น
แบม ความสุขของชีวิตคนเราอะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทอง หรือว่าของนอกกายหรอกนะ มันขึ้นอยู่กับความคิดเราต่างหาก ถ้าคุณพอใจในสิ่งที่มี ชีวิตเราก็มีความสุขได้ แต่คุณก็ไม่ผิดนะ ที่คุณเลือกไปมีชีวิตแบบนั้นน่ะ แค่คุณลืมมองสิ่งรอบข้างก็แค่นั้นเอง
เรา ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วใช่ไหม
แก้วที่มันแตกไปแล้วอ่ะ คุณจะเอากลับไปซ่อม แล้วก็ใส่น้ำเอามาดื่มเหมือนเดิมไม่ได้หรอกนะ ครอบครัวเราก็เช่นกัน และตอนเนี้ย ผมได้สร้างแก้วใบใหม่ให้กับต้นเรียบร้อยแล้ว และผมจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาทำลายแก้วใบนี้เด็ดขาด ถ้าคุณยังมีความเป็นแม่คนอยู่อ่ะ คุณก็กลับไปเถอะ คุณอย่ามาทำลายชีวิตผมกับลูกอีกเลย ต่อจากนี้ไปอ่ะ เราต่างคนต่างอยู่เถอะนะแบม เข้าบ้านเถอะลูก
พัด พัด พัด
วิน เบาๆหน่อยได้ไหมหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
ก็ผมรีบอ่ะ เอาเลยไหม
เบาๆหน่อยละกัน ตาฉันบ้างอะ
อาติ อาติ นายอาติ
ครับ ครับคุณไอซ์
เป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมมานั่งเหม่อลอยแต่เช้าเลย
เปล่าครับ ไม่ได้เป็นอะไรครับ
นี่ อย่ามาโกหกฉันเลยนะ ถ้าให้เดาเนี่ย นายทะเลาะกับเมียมาใช่ไหม
เปล่าครับคุณไอซ์ คือ ผมเห็นเมียผม มีอะไรกับผู้จัดการวินครับ
ฮะ จะเป็นไปได้ยังไง เมียนายเป็นชู้กับผู้จัดการวินเนี่ยนะ
ใช่ครับคุณไอซ์ ผมเห็นเมียผม กำลังมีอะไรกับผู้จัดการวิน ก่อนที่ผมจะมาทำงานครับ
โห ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วนายจะมานั่งโศกเศร้าเสียใจทำไมล่ะ ทำไมไม่ไปเลิกกับเมีย
ผมเลิกกับเมียผมไม่ได้หรอกครับ ผมรักเมียผมมาก แล้วผมก็คิดว่า คงไม่มีผู้หญิงคนไหน อยากเป็นเมีย กับรปภ.แบบผมหรอก
นี่ เมียเนี่ยหาใหม่ก็ได้นะ ไม่ได้หายากหรอกทำไมนายไม่ลอง มองดูคนข้างหน้านายดูล่ะ
คุณไอซ์ครับ ผมว่า คุณไอซ์รีบไปทำงานก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวไปทำงานสายนะครับ ผมต้องรีบไปเดินตรวจต่อครับ
นายอติ คอยดูนะ
วิน ฉันว่า
หึ
เรากลับบ้านกันดีกว่าช้อปปิ้งมานานแล้วอะกลัวพี่ติกลับบ้านอะ
คุณจะไปสนใจมันทำไมอ่ะตอนนี้เป็นเวลาของเราสองคนนะอย่าไปสนใจมันเลย
ไม่ได้ถ้าโดนจับได้ขึ้นมาเนี่ยซวยทั้งคู่แน่
งั้นผมไปด้วยนะผมไม่อยากจากคุณไปเลยอ่ะ
อย่าเลยถ้าฉันว่างเนี่ยฉันโทรหานะ
เออ อ่ะพลอยเดี๋ยวก่อนสิพลอย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ย
เออ เป็นไรไหมครับคุณไอซ์
ไม่เป็นไรค่ะ คุณวิน ขอบคุณนะคะที่ช่วยแต่ฉันไม่เป็นไรค่ะโอ๊ย
อ๋อ
เจ็บขาค่ะ น่าจะเดินไม่ไหว
อ๋องั้น คุณไอซ์ไปที่บ้านผมไหมครับเดี๋ยวผมมาทำแผลให้
ก็ได้ค่ะ
ค่อยๆเดินนะครับ
ไหนคุณบอกว่าจะพาฉันไปโรงพยาบาลไงคะ ทำไมพามาห้องนอนเหรอคะ
ก็ อุปกรณ์ทำแผลของผมเนี่ยมันอยู่ที่ห้องนอนไงครับ
แต่ฉันเป็นแผลที่ขานะคะ คุณทำเป็นเหรอ
ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ
นี่ทำอะไร คุณคิดจะมีชู้เหรอ
เออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะพลอย เออนี่ไอซ์ พนักงานที่บริษัทของผมอ่ะเขาแค่ พาเขามาทำแผลอ่ะคุณจะมาโวยวายอะไรเนี่ยฮะ
มีแผลทำไมไม่ไปโรงพยาบาลอะ มาห้องนอนทำไม
ก็โรงพยาบาลเนี่ย มันไม่ได้สะดวกเท่าห้องนอน
นี่มันห้องนอนของแฟนฉันออกไปได้ล่ะ
เออ ไปก็ได้
นี่มันอะไรกันอ่ะ
นายได้ยินชัดแล้วใช่ไหมอติ ฉันบอกนายแล้วว่านางนี่มันไม่มีอะไรดีเลย หน้าด้านอีกด้วยนะ ตัวเองเป็นชู้แท้ๆ แต่มากล่าวหาว่าคนอื่นเป็นชู้ แต่ก็ช่างเหอะ ทั้งหมดนี่มันเป็นเรื่องของนาย นายก็จัดการเอาเองแล้วกัน ฉันขอไม่ยุ่ง
พลอยทำแบบนี้กับพี่ได้ยังไงอ่ะ ถ้าพลอยไม่อยากมีแฟนเป็นรปภ พลอยก็บอกพี่มาตรงๆดิ ทำไมพลอยต้องมาโกหกกันด้วยอ่ะ พลอยอยากเป็นแฟนกับผู้จัดการ จนต้องมาทำร้ายคนที่รัก แล้วหวังดีกับพลอยขนาดนี้เลยเหรอ ชาตินี้ พี่ขอเจอพลอยแค่ชาตินี้ก็ชาติเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าผู้หญิงแบบพลอยอ่ะมันน่าขยะแขยง
พี่ติ รู้ว่ายังไงวันนี้ก็ต้องมาถึง แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเจ็บขนาดนี้
คุณ สวนสาธารณะใกล้ปิดแล้วนะครับ พลอย ทำไม สภาพพลอยถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
ขณะพวกผมย้ายที่อยู่แล้ว พวกคุณก็ยังตามหากันจนเจอนะครับ
คุณวินครับ ทำไม พลอยถึงป่วยแล้วสภาพโทรมแบบนี้ครับคุณวิน
ความจริงแล้ว พลอยเขาไม่ให้ผมบอกคุณอะ แต่ผมคิดว่า ผมจำเป็นต้องบอกคุณ เรื่องเมื่อตอนนั้น
ขอบคุณนะ ที่ช่วยแสดงละครอะ
ผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมคุณถึงทำแบบนี้อ่ะ เอาจริงๆเนี่ยนะถ้าคุณป่วยเนี่ยผมว่าแฟนคุณน่าจะรับได้นะ
ไม่อะ ฉันไม่อยากให้เขาต้องมารับรู้เรื่องพวกนี้ แล้วอีกอย่าง ตอนนี้ชีวิตเขาเนี่ยก็แย่พอแล้ว ฉันขอร้องนะช่วยเก็บเรื่องนี้ให้เป็นความลับหน่อยนะ นะ
เออเอางั้นก็ได้ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ความจริงแล้วพลอยป่วยเป็นมะเร็งระยะที่3แต่ที่เขาสติไม่ดีแบบเนี้ย น่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่คุณบอกเลิกเขาอะอาการเขาเลยแย่ลง
พลอย พี่ขอโทษนะ ที่พี่รู้ตัวช้าเกินไปอ่ะ พี่รู้สึกผิดมากเลยอ่ะพลอย ต่อจากนี้ พี่จะดูแลพลอยเองนะ เรากลับบ้านกันเถอะนะ คุณวิน เดี๋ยวต่อจากนี้ไปผมจะดูแลพลอยเองครับ ที่ผ่านมาขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
กลับบ้าน กลับบ้านกัน กลับบ้าน กลับบ้าน